สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงมีทั้งหมด3ไร่3งาน85ตารางวานะครับ ขายอยู่ที่ไร่ละ3ล้านบาท ที่ดินแปลงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับ พื้นที่ห่างจากถนนหลักเส้นชะอมบึงไม้ แค่50เมตรเองนะครับ ที่เราเห็นวิ่งอยู่นี่นะครับ เส้นนี้คือไปเซเว่นนะครับไปเซเว่นอันนี้ร้านกาแฟของพี่เขียนเขานะครับ เส้นนี้ไปเซเว่นชะอมนะครับประมาณ2กิโล ส่วนด้านซ้ายไปบึงไม้ไปน้ำตกบึงไม้น้ำตก ลานลักสะพานไทยลาวน้ำตกโกอิโดกก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ส่วนที่เข้าแปลงนะครับเข้าแปลงเนี่ยก็จะเป็นถนนคอนกรีต ที่ดินแปลงนี้ ติดคลองนะครับ พอลงจากคอนกรีตก็ถึงที่เลยครับ เข้าไปในแปลงเลยนะครับ พื้นที่ของเรานั้นมีต้นยางมากกว่า100ต้นนะครับเป็นยางนา แปลงนี้ใครที่ชอบสวนป่านะครับ ใช่เลย ต้นไม้ใหญ่ทั้งนั้นเลยครับต้นยางนาก็ส่วนด้านนี้ก็คือคลอง แปลงนี้ติดคลองนะครับ คลองนี้ก็จะน้ำไม่แห้ง พื้นที่แปลงนี้จะมีทางเข้าสองด้านนะครับด้านนี้ก็คือที่เราเดินอยู่นี้คือเข้าแปลง อีกด้านหนึ่งก็เป็นถนนคอนกรีต นะครับ ด้านหนึ่งเป็นคอนกรีตด้านนี้เป็น คันคลองนะครับคันคลองที่เราเข้าไปในแปลงของเรา พอมาถึง ในรัศมีคันคลองก็จะเวลาออกโฉนดเขาก็จะกันเอาไว้นะครับมันก็จะมีหลักโฉนดของมันอยู่ ห่างประมาณ8เมตรน่าจะได้นะครับนี่ครับหลักโฉนดอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้เข้าที่เราแล้วครับถึงที่เราแล้วต้นมีต้นไม้ใหญ่ๆงั้นเลยครับ ต้นสักนะครับ ต้น ยางนา นี่100 กว่าต้นนะครับใหญ่ๆงั้นเลย ส่วนนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่มันเป็นคันคลองก่อนนะครับติดคลองนะครับ มายูคาเนี่ยยูคาเธอดูครับต้นใหญ่ๆงั้นนะครับ ใหญ่กว่าล้อรถอีกนะครับใหญ่กว่าล้อรถปิกอัพเราอีก ต้นยางนาก็ใหญ่ บางต้นก็ใหญ่ถึง นู่นนะครับ ยางรถ10 ล้อนะครับ100 กว่าต้นครับยางนาใครที่ชอบสวนป่าแบบนี้นะครับ โอ้ใช่เลยแปลงนี้3ไร่3งาน85ตารางวาเนาะ ขายอยู่ที่ไร่ละ3ล้านราคาต่อรองได้นะครับเจ้าของฝากเข้ามา เพราะตอนนี้เจ้าของก็ อายุเยอะแล้วเนาะอายุเยอะแล้วก็เลยไม่มีแรงจะทำละ อยากจะขายเพราะว่าซื้อมานาน เนี่ยครับต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยของเราทางนั้นเลยนะครับ เพราะว่าตรงนี้รัศมีทางเนี่ยเขาก็ทำเอาไว้ เวลาเขาเดินเข้ามาในที่เขานะครับ ตอนนี้คลองบ้านเราอาจจะมีผักตบชวาขึ้นอยู่บ้างนะครับอย่างเงี้ยครับ ติดคลองนะครับกว้างยาวประมาณสัก 70-80 เมตรนะครับอันนี้ผักตบชวาที่เป็นคลองนะครับเนี่ยน้ำเต็มน้ำไม่แห้งนะครับ เอาไมโครลื้อทำความสะอาดก็ เห็นน้ำแล้วครับ ส่วนนี้ที่ผมพามาดูนี่คือคันคลองนะครับบ้านละที่เราติดคลองนะครับไม่ใช่ลำธารนะครับอันนี้เขาเรียกว่าคลอง นะครับเป็นคลองสวยงามคลองนู่นนะครับหลักถนนมันจะอยู่ตรงทิวนั้นนะครับทิวนั้นมาหาเราเนี่ยครับ ต้นไม้ก็มีแต่ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นครับเนี่ย ส่วนนี้เราก็พามาดูที่มันเป็นคลองแล้วก็ต้นไม้ของเรานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูส่วนที่เป็นยางนา ต้นสักนะครับอันนี้ปาล์มนะครับนี่อันนี้ปาล์ม พวกผลไม้ก็จะมีเขาปลูกไอ้พวก คล้ายๆลำไยต้นลำไยเขาปลูกทิ้งไว้ประมาณ 6-7 ต้นนะครับ แล้วก็มีสวนป่าเต็มพื้นที่เลยครับใครที่ชอบต้นไม้ใหญ่ๆเป็นสวนป่าแปลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูต้นยางนานะครับ นี่นะครับผมพามาดูส่วนที่เป็นต้นยางนานะครับ ใหญ่กว่าล้อรถ10 ล้อก็มีครับ นี่ครับทิวนี้ครับทั้งเขาปลูกไว้เป็น ช่วงพอดีครับเรื่องคำเวลาเขามันยากขึ้นเขารถไถดันปรับ ต้นยางนามีมากกว่า100 ต้นนะครับ มีเยอะจริงๆเลยครับต้นยางนาแน่นไปหมดเลยครับ นี่เราเรียกว่าสวนป่านะครับ ส่วนตรงนั้นด้านท้ายนะครับเมื่อกี้นี้ตรงนั้นอ่ะมันจะมีถนนคอนกรีตอยู่นะครับนะที่วิ่งไปบ้านผมนะครับนะ บ้านผมห่างจากพื้นที่นี่ประมาณสัก200 เมตรเองครับ ตอนนั้นเป็นคอนกรีตนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับเป็นคอนกรีตนะครับตอนนี้เรามาดูต้นไม้ก่อนนะครับ ใครที่ชอบสวนป่านะครับแปลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงที่น่าสนใจต้นยางนาใหญ่ๆเยอะเลยครับเต็ม100 กว่าต้นนะครับ มันถึงประมาณมัน100 กว่าต้นนะครับเต็มไปหมดเลยแต่คงจะไม่ถึง200 ต้นแล้วครับ พื้นที่แปลงนี้ก็เดินทางสะดวกนะครับเดินทางสะดวกสบายว่าเดินทางมาจาก รังสิตเราก็ 80-90 กิโลก็ถึงแล้วครับ และส่วน ยกเว้นที่เป็นยางนาก็จะมีต้นสักนะครับต้นนนทรี มีมะม่วง ส้มโอมะไฟเหรียญทอง อยู่บ้างนะครับ แต่หนักไปทางต้นยางนาเนาะต้นยางนาเยอะจริงๆเลยครับมีตัวใหญ่ๆงั้นเลย พื้นที่3 ไร่ 3 งานเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับแปลงนี้ด้าน หน้า มันมีทางสาธารณะ2ด้านอีกด้านนึงเป็นคันคลองเพราะว่าพื้นที่แปลงนี้ติดกับคลองนะครับอีกด้านหนึ่งเป็นถนนคอนกรีต นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูส่วนที่เป็นคอนกรีตนะครับ นี่แหละครับด้านนี้ครับติดคอนกรีตนะครับ ส่วนด้านนี้ติดคอนกรีตนะครับที่เห็นรถสิบล้อวิ่งไปเนี่ยครับไปประมาณสัก200 เมตรเลี้ยวซ้าย นะครับบ้านผมก็อยู่นี่ครับ ที่ก็จะเริ่มหลักโฉนดนี่ครับ ของเราก็จะยาวตามนี้ไปเลยครับก็จะมีหลักโฉนดอยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัดไปหาที่ผมรีวิวที่แรกนะครับที่ ไปหา ที่ไปหาคลองนะครับพื้นที่เราก็อยู่ประมาณนี้นะครับ จากตรงนี้ ครับก็ตรงไปนี่ครับเนี่ย ตรงไปหารถผมจอดตรงนั้นที่ผมถ่ายหลักโฉนดตรงนั้นครับตรงที่ติดคลองนะครับ บริเวณก็จะเป็นแบบนี้เลยแล้วก็จะมีต้นยางที่เราเห็นนี่แหละครับ ติดคอนกรีตแล้วก็ติดคลองนะครับพื้นที่แปลงนี้3 ไร่ 3 งาน85 ตารางวานะครับ ขายอยู่ที่ไร่ละ3 ล้าน นะครับ3 ล้านบาท ราคาต่อรองได้นะครับถ้าเกิดว่าท่านใดมาดูแล้วเดี๋ยวผมให้ต่อรองกับเจ้าของเลยครับ ไม่ต้องต่อกับผมแล้วครับ ร่มรื่นนะครับร่มรื่นร่มเย็นนะครับห่างจากพื้นที่แปลงนี้ก็ห่างจากมอเตอร์เวย์บางปะอินโคราชประมาณ9 กิโลนะครับ ทางขึ้นลงของเราอยู่ตรงนั้นนะครับ ติดคอนกรีตแบบนี้เลยอีกด้านหนึ่งก็ติดคลองนะครับเป็นสวนป่านะครับใครที่ ชอบสวนป่าแบบนี้เป็นต้นยางนาเยอะๆแบบนี้ผมว่าแปลงนี้เป็นอีกหนึ่งแปลงที่ไม่น่าพลาดนะครับ ก็จะมียางนามีไม้ยูคาต้นใหญ่ๆนะครับนี่ ใหญ่กว่าล้อรถอีก มีต้นประดู่บ้างเล็กน้อยนะครับมีเต็มพื้นที่เลยครับช่องว่างแทบจะไม่มีเลยครับพื้นที่แปลงนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจก็โทรมานะครับโทรมาได้ที่เบอร์ 089 086 3989 นะครับ ไลน์ก็เบอร์นี้นะครับถ้าเกิดว่าสนใจแล้วอยากจะดูโฉนดก็ทักไลน์มานะครับเดี๋ยวผมส่งให้ดูนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับการรีวิวของผมนะครับ ท่านใดที่กดติดตามก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำงานเนาะ เดี๋ยวสำหรับที่ดินแปลงนี้นั้นผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ